สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง เอฟ เอ็น อย่างเช่นเคยเลย วันนี้เราจะมารีวิวบ้าน อันนี้รวมทั้งหมดเลยนะ ค่ะทุกคนอย่าดราม่านะ ไปกันเลย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะ เข้ามาก็เป็นห้องครัวเลยจ้า ครัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าครบหนึ่งพันเอ้ย เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่านะคะทุกคน นี่อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะยังไม่ได้ทำ ไม่ค่อยมีอาหารนะคะทุกคน จะไปเอ้ย ตัวละครเรารีวิวไปแล้วไม่ต้อง ใจนะคะทุกคน นี่ โอ้ย เก็บให้เข้าที่ เก็บไว้ตรงนี้ดีกว่า นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของ ผมไม่ได้มีของ ก็น่าจะมีของไม่เยอะมากอะค่ะทุกคน ต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน ห้องนั่งเล่น เล่น อันนี้ก็จะเป็นโซนเปียโน ก็ลิฟต์ค่ะ ไปกันต่อเลยนะ ก็โซนสระว่ายน้ำนะคะทุกคน นี่ นี่น้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ รูว้าว ชีวิตจริงน่ากลัวมาก นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ นี่เหมือนเดิมเลย ก็คือแบบเราเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ก็เลยแบบขี้เกียจแบบเอาของมาใส่นะคะ ขี้เกียจ คือหมายถึงความขี้เกียจนะคะทุกคน ไปกันเลยนะคะ ขึ้นไปชั้นสองอากะกึ่งกึ่งกะกึ่งกึ่ง ชั้นสองนะคะ ก็จะเป็น นี้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบโซนจิบน้ำชาตื่นมาเฮ้ยสบายจังจิบน้ำชาอะไรแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นโซนห้องนอนของพ่อแม่นะคะ นี่ นี่นะคะ ห้ามา คือทุกคน ตัวละครมุ้งมิ้งมาก เนี่ย เนี่ย ตัวละครมุ้งมิ้งคุ้งฟิงกุ้งกิ้งกุ้ง ตัวละครเนี่ยมุ้งมิ้งมากเลยนะคะทุกคน ความเป็นจริงคือในบ้านดำปิดปีเลยค่ะ มันเข้ากันจริงมะเนี่ย ส่วนห้อง ส่วนคืองง งง ทุกคนต้องงงแน่ ก็จะเป็นห้องแต่งตัวของผู้ของพ่อกับแม่นะคะทุกคน ไม่มีชุดแม่เลยมีแต่ชุดพ่อ ไปกันต่อเลยนะคะ ก็จะเป็น ห้องน้ำห้องน้ำสาม ทั้งหมดเนี้ยสามารถก๊อปได้นะคะ นะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะเดี๋ยวเดินไปก่อน ต่อไปก็จะเป็นชั้นสามนะคะทุกคน ชั้นสามอันนี้ไม่เกี่ยวเหมือนเดิมนะคะ ห้องนี้ฟุ้งฟิ้งอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องนะ รีวิวไปนี่ก็จะเป็น นี้เลยค่ะ นี่ชีวิตจริงเรารีวิวไปแล้วจ้ะ แต่ไม่ได้รีวิวครอบครัว ขี้เกียจ เขาก็จะเป็นโซนเตียงนอนนะคะทุกคน นี่ก็จะกรอบได้กรอบได้ ถ้ากรอบได้นะจ๊ะกรอบจ้ะ อ่ะเดี๋ยวจะมาบอก ที่เราจะบอกตอนนั้นนะคะ ก็คือ ถ้าผู้ติดตามเราครบหนึ่งพันนะรอนานมาก หนึ่งพันเราจะ เปิดหน้าแต่ไม่ใช่หน้าสด เพราะว่า ไม่น่าจะ น่าจะเป็นหน้าสดคือเราน่าจะเปิดทั้งวันเลยแหละ ทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่น่าจะไม่ได้นานขนาดนั้นก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่า อาจจะแบบ น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็บอกเลยนะว่า ถ้าผู้ติดตามเราครบพันเนี่ย มีข้อดีก็คือ ถ้าสมมติผู้ติดตามเราครบพันใช่ปะเราก็จะถ้าสมมติใครหาของไม่เจอ ก็ถามเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบอกนะคะ จะไปบอกว่ามันอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้ายากเกินไปเราอาจจะ หาช้าหน่อยนะคะ ทุกคนต้องขออภัย ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จะตามหาของให้นะคะ สมมติถามว่าสมมติอันนี้คือติดตามครบพันนะ บอกว่าเฮ้ยพี่หมวกกระต่ายอันนี้อยู่ไหนนะคะ เราก็จะพาทำให้ดูนะคะ ค่ะทุกคน ก็หมวกหมีด้วยนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย I love you big much ไปแล้ว